ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง 20% ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sketcho กับผม กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในซีรีส์ของ Character Story โดยในวันนี้เนี่ยจะเป็นคิวของตัวละครชาวร็อกแห่ง Liyue น้องซินเยี่ยนของเรานั่นเองครับ โดยประวัติและเรื่องราวความเป็นมาของเธอก่อนที่จะมาเป็นชาวร็อกเนี่ยจะเป็นเช่นไรก็เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ ดนตรี Rock and Roll นั้นมีต้นกำเนิดมาจากฟอนเทนและถือว่าเป็นศิลปะแนวใหม่ใน Liyue ซินเยี่ยนนั้นครับเธอเป็นผู้บุกเบิกศิลปะดนตรีนี้ขึ้นมา ในทุกๆ คืนซินเยี่ยนเธอจะสะพายเครื่องดนตรีที่เธอทำขึ้นมาเอง ยืนอยู่บนเวทีที่เธอสร้างขึ้นมาเองเช่นกันนะครับและเธอเนี่ยก็จะเล่นดนตรีเป็นเพลงที่เธอแต่งขึ้นมาเองให้ผู้ชมเนี่ยได้รับฟังนั่นเองนะครับ โดยเพลงที่เธอแต่งเนี่ยมันจะสื่อถึงความกล้าหาญ ความภาคภูมิใจ แล้วก็ความมั่นใจในด้านดนตรีของเธอครับ โดยภายในดนตรีเนี่ยมันเปรียบเสมือนเหมือนกับการนำตัวตนของซินเยี่ยนเนี่ยออกมาทั้งหมดนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าฝีมือในการเล่นดนตรีของซินเยี่ยนอาจจะไม่ใช่ฝีมือระดับต้นๆนะครับ แต่เธอนั้นเนี่ยก็มีแฟนๆที่เหนียวแน่น และคอยร่วมร้องเพลงไปพร้อมกับเธออยู่เสมอ เธอใช้เสียงเพลงระบายความทุกข์และบำบัดปัญหาที่ผู้คนนั้นเนี่ยได้พบเจอในแต่ละวัน ก็ถ้าเกิดในความคิดของผมนะครับมันก็คงเปรียบเสมือนกับเพลงร็อกเพื่อชีวิตอะไรประมาณนั้นนะซินเยี่ยนมักจะลืมตัวและปล่อยตัวไปตามอารมณ์ครับจนทำให้บางครั้งเนี่ยมันก็ได้มีเปลวไฟพุ่งออกมาจาก vision ของเธอในขณะที่เธอเล่นดนตรีอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันก็เปรียบเสมือนแสงสีแล้วก็เพิ่มสีสันในการเล่นดนตรีให้กับเธอนั่นเองนะซินเยี่ยนนั้นเป็นอัจฉริยะทาง rock and roll และเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างบรรยากาศในการแสดงอีกด้วย หนังสือพิมพ์ The Stream Bird เคยกล่าวถึงเธอเอาไว้เช่นนี้ครับค่าใช้จ่ายหรือค่าครองชีพใน Liyue นั้นเนี่ยเป็นที่รู้ดีนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควร การดำเนินชีวิตใน Liyue เนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ค่อนข้างไม่ค่อยง่ายดายมากนักเท่าไหร่ ซินเยี่ยนเธอจึงมักชอบบอกกับเหล่าผู้คนธรรมดาธรรมดาในเมืองนี้ว่าอย่าไปคิดมากเลยนะมาร้องเพลงไปด้วยกันเถอะแล้วทุกอย่างนะมันจะเป็นเรื่องง่าย หญิงสาวที่มีชื่อว่าซินเยี่ยนเนี่ยไม่เคยทำตามกฎการแสดงแบบเดิมๆ เธอสามารถใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเครื่องดนตรีได้ ไม่ว่าจะเป็นเสาบนเวที พื้นกระดาน หรือไม่ว่าจะเป็นเสียงโห่ร้องของผู้ชม เธอก็สามารถนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาประกอบการแสดงดนตรีของเธอได้เสมอ อีกทั้งเธอยังมีอุปกรณ์ที่สามารถช่วยเธอในการแสดงได้อย่างมาก มันก็คือ vision ของเธอนั่นเองครับ vision นั้นเนี่ยจะช่วยแสดงสีสันให้กับเพลง rock and roll ของเธอบนเวทีที่เธอสร้างขึ้นมาเองชั่วคราวในการแสดงในทุกๆวันนั่นเองนะครับ โดยเวทีนั้นเนี่ยสาเหตุที่ต้องสร้างชั่วคราวก็เนื่องจากมันมักจะเกิดเหตุไฟไหม้หลังจากที่ได้แสดงไปครึ่งทางทุกทีเลยนั่นเองครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเวทีนั้นเนี่ยมันก็เหลือแค่เพียงเถ้าถ่านนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับกองทหารแห่ง Liyue เนี่ยจึงได้มักตักเตือนไปที่ซินเยี่ยนหลายต่อหลายครั้งนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ผลครับ ในที่สุดเนี่ยเหล่าทหารเขาก็ได้เพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวน และพยายามขัดขวางการแสดงของซินเยี่ยน ทั้งซินเยี่ยนและก็เหล่าทหารแห่ง Liyue เองเนี่ยมักจะขัดข้อกันเสมอนะครับก็คือแบบไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่นะ แต่ซินเยี่ยนมักจะเป็นฝ่ายที่ชนะเสมอครับ เพราะเธอเนี่ยสามารถหาสถานที่ที่สามารถจัดงานได้เสมอ อีกทั้ง เธอยังสามารถสร้างเวทีได้อย่างรวดเร็วปราณสายฟ้าเลยนั่นเองนะซึ่งในเวลาต่อมานะครับเหล่าทหารใน Liyue เนี่ยเมื่อได้ฟังเพลงของซินเยียนเข้าบ่อยๆแล้วเนี่ยพวกเขาก็ได้ถูกจิตวิญญาณแห่ง rock and roll เข้าสิงนั่นเองนะครับจากนั้นพวกเขาก็เลยกลายมาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของซินเยียนดังนั้นนะครับซินเยียนจึงมักรู้แผนการล่วงหน้าของหน่วยลาดตระเวนใน Liyue จากปากของเพื่อนชาว rock and roll หรือก็คือทหารใน Liyue เองนั่นแหละนะทำให้เธอสามารถหลบหนีการลาดตระเวนได้อย่างง่ายดายนะครับและเมื่อเป็นเช่นนี้นะครับเหล่าทหารใน Liyue เนี่ยเขาก็เริ่มเบื่อหน่ายแล้วครับเพราะว่าเขาไม่สามารถตามจับซินเยียนได้ทันสักทีอีกทั้งพวกเขาก็ไม่เคยได้ยินนะครับว่ามันมีใครได้รับบาดเจ็บในคอนเสิร์ตที่ซินเยียนจัดขึ้นมาพวกทหารแห่ง Liyue จึงเปลี่ยนมุมมองที่เขามองซินเยียนครับแล้วก็ทำเป็นปิดตามองไม่เห็นซินเยียนนั่นเองนะซินเยียนเธอเป็นคนที่รูปร่างสูงใหญ่กว่าผู้หญิงทั่วไปอีกทั้งยังมีผิวคล้ำและมีดวงตาที่เฉียบคมซึ่งมันก็เหมาะกับ character ท่าทางของจิตวิญญาณแห่งชาวร็อกนั่นเองนะครับอีกทั้งเธอมักจะแต่งตัวจัดเต็มเหมือนกับว่าทำการแสดงอยู่เสมอเมื่อเดินออกไปตามท้องถนนนะครับทำให้สายตาของชาวเมืองที่มองมาทางเธออาจจะคิดว่าเธอนั้นเป็นคนที่ดุร้ายและน่ากลัวเหมือนกับพวกอันธพาลที่เดินทั่วไปนั่นเองนะซึ่งถ้าหากซินเยียนเดินไปต่อแถวในการซื้อของแล้วก็เหล่าผู้คนเนี่ยจะหวาดกลัวแล้วก็หลบทางให้เธอได้ซื้อของก่อนตลอดเวลานั่นเองนะครับและถ้าเกิดเธอเนี่ยเผลอไปสบตาเข้ากับเด็กๆที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ใน Liyue แล้วก็เด็กคนนั้นเนี่ยก็จะร้องไห้แล้วก็วิ่งหลบไปอยู่หลังพ่อแม่ของเขานั่นเองนะครับแม้ว่าซินเยียนจะไม่ทำอะไรก็ตามแต่ด้วยหน้าตาที่ดุร้ายของเธอเนี่ยมันอาจจึงทำให้เด็กๆเนี่ยตัดสินว่าเธอเนี่ยเป็นคนร้ายนั่นเองครับแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นนะครับซินเยียนก็ไม่ค่อยได้สนใจครับว่าคนอื่นเนี่ยจะมองไปที่เธออย่างไรแต่ในหัวของเธอเนี่ยก็คิดอยู่เสมอนะครับว่าการที่เธอทำตัวแบบนี้เนี่ยมันอาจทำให้คนอื่นกลัวหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อนคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนักนะครับเธอจึงมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกเช้าก็คือเมื่อเธอตื่นขึ้นมาในตอนเช้านะครับเธอจะรีบวิ่งไปที่กระจกเพื่อใช้นิ้วทั้ง5ของเธอเนี่ยนวดไปที่คิ้วของเธอนะครับให้ดวงตาของเธอมันผ่อนคลายจากนั้นเธอก็จะฝึกยิ้มฝึกหัวเราะหน้ากระจกนะครับทั้งหมดเนี่ยมันเลยแสดงให้เห็นนะครับว่าซินเยียนเนี่ยเธอเป็นคนที่มีจิตใจค่อนข้างดีนั่นเองนะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับในขณะที่ซินเยียนกำลังเดินเตร่อยู่ในเมืองนะครับเธอก็ได้ไปเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังทำร้ายเด็กรุ่นเดียวกันอยู่เธอจึงรีบปรี่เข้าไปช่วยเด็กที่ถูกทำร้ายโดยไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้นเธอยิ้มและลูบหัวเด็กด้วยท่าทีที่เธอคิดว่าเป็นมิตรและอ่อนโยนมากที่สุดแต่ว่าเด็กคนนั้นก็เงียบลงถ้าให้พูดตรงๆก็คือเด็กคนนั้นกลับตกใจและกลัวจนฉี่ราดอีกทั้งเหล่ากลุ่มเด็กๆที่มารังแกนั้นเนี่ยก็วิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงไปด้วยความน่ากลัวครับและเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าป้าคนที่ดุๆคนนั้นน่ะกลายเป็นผีกินคนไปแล้ววิ่งหนีเร็วซินเยียนก็ได้ตะโกนกลับไปนะครับใครป้าแกฮะแล้วใครเป็นผีกันเธอได้ตะโกนตะคอกเด็กพวกนั้นไปด้วยความโกรธซึ่งการกระทำของเธอเนี่ยมันก็ทำให้เธอดูน่ากลัวเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับมันจึงทำให้รอยยิ้มและสิ่งที่เธอฝึกมาทุกๆเช้าเนี่ยครับมันก็สูญเปล่าไปเลยซินเยียนเนี่ยมีเกณฑ์ในการตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือสิ่งที่เป็นร็อกกับสิ่งที่ไม่ใช่ร็อกกล่าวก็คือหากเราทำความดีเนี่ยเธอก็จะมองสิ่งนั้นว่าเป็นความร็อกนะครับส่วนถ้าเกิดเราทำความชั่วเนี่ยเธอจะมองว่าสิ่งนั้นน่ะมันไม่ใช่ร็อกโดยหลักเกณฑ์การตัดสินใจของเธอเนี่ยมันก็ล้วนขึ้นอยู่กับซินเยียนเองอาจจะตัดสินได้จากบทสรุปของเรื่องและก็อาจจะขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเธอในเวลานั้นด้วยนั่นเองนะครับแต่การตัดสินใจทั้งสองสิ่งนี้เนี่ยมันล้วนแม่นยำอย่างมากนะครับในบางสถานการณ์การตัดสินนี้เนี่ยมันอาจฟังดูไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่เนื่องจากหน้าตาที่ดูดุร้ายของเธอเนี่ยมันจึงทำให้ซินเยียนดูเหมือนเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนเลยแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเซียงหลิง นายหญิงแห่งภัตตาคารหวันมินเนี่ยก็เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่สามารถพูดคุยกับซินเยี่ยนได้อย่างถูกอกถูกใจและถูกคอกับเธอนั่นเองนะครับซินเยี่ยนจึงมักไปที่ภัตตาคารหวันมินด้วยเหตุผลพิเศษเพราะเธอเนี่ยสามารถหาแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงได้จากที่นี่ทุกครั้งหลังจากที่ได้กินอาหารเมนูใหม่ที่เซียงหลิงเพื่อนของเธอนั้นเนี่ยได้คิดค้นขึ้นมาซึ่งรสอาหารที่เผ็ดจัดหรือไม่บางครั้งก็เปรี้ยวหรือไม่บางครั้งก็ร้อนเกินไปหรือไม่บางครั้งมันก็หวานเกินไปนะครับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ซินเยี่ยนเนี่ยสามารถแต่งเพลงออกมาและนี่จะเป็นคำพูดหลังจากที่เขาได้กินอาหารเหล่านี้นั่นเองนะครับเซียงหลิงเธอทำอาหารได้ rock and roll อีกแล้วนะซินเยี่ยนนั้นเธอเป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวชาวนาที่ยากจนพ่อแม่นั้นจึงตั้งความหวังไว้ในตัวเธอค่อนข้างสูงครับพวกเขามักจะเก็บสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้เธอเสมอและหวังว่านกกระจอกตัวน้อยเนี่ยจะกลายเป็นหงส์ในสักวันหนึ่งแน่นอนครับว่าหงส์ตัวนี้เนี่ยจะต้องเป็นแบบที่พวกเขานั้นคิดเอาไว้ก็คือเป็นพ่อแม่ที่วางแผนให้ลูกในอนาคตนั่นเองนะครับแต่เรื่องราวเนี่ยมันกลับไม่เป็นอย่างที่หวังไว้ซินเยี่ยนมีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าเด็กผู้หญิงทั่วไปและหน้าตาของเธอเนี่ยก็ห่างไกลจากคำว่าน่ารักเด็กผู้หญิงนั้นเนี่ยควรจะมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนอย่างการทำอาหารทำงานบ้านและงานเย็บปักถักร้อยเป็นต้นแต่ซินเยี่ยนนั้นเนี่ยกลับไม่เก่งในเรื่องราวพวกนี้สักอย่างนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจึงเป็นปมในวัยเด็กของเธอที่ฝังใจมาตั้งแต่เด็กซินเยี่ยนนะครับเธอจึงค่อนข้างเข้าใจคำว่าอคติและก็คำว่าแปลกแยกจากคนอื่นได้อย่างดีนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าตัวเธอเนี่ยจะเป็นนักดนตรีสาย rock and roll นะครับแต่เธอก็ไม่เคยที่จะหยุดฝึกฝนทักษะเหล่านั้นเลยนะครับซึ่งก็คือทักษะพวกความเป็นแม่บ้านแม่เรือนนั่นแหละนะเย็บปักถักร้อยทำอาหารอะไรพวกนี้ครับซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ครับก็ได้เปิดเผยเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะครับโดยซินเยี่ยนเนี่ยก็ได้มีแฟนเพลงคนหนึ่งของเธอเนี่ยมาเยี่ยมเธอที่บ้านนั่นเองนะครับแฟนเพลงของเธอคนนั้นมีชื่อว่ายุนจินโดยยุนจินเนี่ยถูกเชิญให้มาเป็นแขกรับเชิญที่บ้านของซินเยี่ยนซึ่งหากซินเยี่ยนน่ะไม่ได้เป็นคนมาเปิดประตูบ้านด้วยตัวเองแล้วก็ยุนจินเขาคงนึกว่าเธอนั้นมาผิดบ้านนั่นเองนะครับเพราะบ้านของซินเยี่ยนนั้นเนี่ยไม่มีเลยแม้แต่ฝุ่นแม้แต่นิดเดียวหน้าต่างก็สะอาดสะอ้านในบ้านเนี่ยเต็มไปด้วยของตกแต่งที่ทำขึ้นด้วยงานฝีมือและจัดวางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างไม่มีที่ติเลยนั่นเองนะครับแม้ขนาดเตาทำอาหารเนี่ยก็ยังคงชื้นอยู่แสดงให้เห็นว่าเพิ่งมีคนทำอาหารไปเมื่อไม่นานมานี้และเตียงมีผ้าสีสันสดใสที่เย็บค้างเอาไว้ดูเหมือนว่านี่น่ะมันจะเป็นเครื่องประดับที่แขนเสื้อของซินเยี่ยนที่เธอนั้นใส่เวลาทำการแสดงเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเนี่ยเป็นห้องของผู้หญิงที่เพียบพร้อมและได้รับการอบรมเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกลับไม่มีกลิ่นอายของชาว rock and roll เลยสักนิดโดยยุนจินเนี่ยเธอก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าซินเยี่ยนเนี่ยจะกลัวแฟนเพลงคนนี้ของเธอเนี่ยรับไม่ได้เพราะว่ามันช่างแตกต่างกับภาพลักษณ์ความเป็นชาวร็อกที่เธอมีอย่างสิ้นเชิงเลยนั่นเองนะครับแต่พอยุนจินเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยเธอกลับยิ่งสนับสนุนและติดตามซินเยี่ยนมากกว่าเดิมซะอีกในสายตาของซินเยี่ยนเนี่ยซินเยี่ยนมองว่าผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยมักจะตีกรอบแล้วก็ไม่รู้ศักยภาพของตัวเองเพราะว่าพวกเขาเนี่ยถูกผูกมัดเอาไว้ด้วยคำว่าอคติพวกเขานั้นเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าชีวิตคืออะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะไปในทางไหนเธอเอาวิธีคิดแบบนั้นมาเขียนเพลงของเธอแต่กลับถูกเยาะเย้ยและถูกถักถางโดยเหล่าผู้ใหญ่ว่าเฮ้ยเจเด็กมะนาวมะม่วงสุกอย่างเธอน่ะมันจะไปรู้อะไรกันล่ะแต่หลังจากที่ฟังคำพูดเหล่านั้นเนี่ยเธอก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรมากนะครับโดยสิ่งที่ผู้ใหญ่คิดนั้นเนี่ยอาจจะมองว่าเธอนั้นเป็นเด็กที่ยังอายุน้อยเท่านั้นสิ่งที่คิดเหล่านี้เนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่ผิดในสายตาของพวกเขาแต่ถ้าเกิดซินเยี่ยนเนี่ยลบล้างอคติเหล่านั้นได้อย่างง่ายดายแล้วก็มันก็คงไม่มีค่าอะไรให้เธอพยายามนะครับบางทีหากบทเพลงของซินเยี่ยนเนี่ยสื่อไปถึงผู้ใหญ่บางคนแล้วก็เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นเนี่ยมันอาจไปงอกเงยอยู่ในหัวใจของผู้ใหญ่บางคน ที่ได้รับฟังเพลงของเธอ บางทีหากพวกเขาเหล่านั้นได้ตื่นขึ้นมาในรุ่งเช้า พวกเขาอาจจะได้รับแรงบันดาลใจบางอย่าง หรือมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไป หากมันสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของพวกเขาได้สักเล็กน้อยแล้วเนี่ย บางทีพวกเขาอาจจะพบว่าปัญหาในชีวิตที่พวกเขาเผชิญอยู่นั้นเนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้น แน่นอนครับว่านอกเหนือจากผู้ชมของเธอแล้วก็เพื่อนชาวร็อกของเธอแล้วเนี่ย มันมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นครับที่ชื่นชมในความเป็นแบบนี้ แต่ทุกคนนั้นเนี่ยก็มักจะพูดถึงเรื่องนี้ในมื้ออาหารของพวกเขาอยู่เสมอนะครับ มีเด็กผู้หญิงคนนึงนะที่เล่นเพลง rock and roll อยู่คนนึง เธอน่ะเป็นคนที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เครื่องดนตรีของ Xinyan เครื่องดนตรีหลักของ Xinyan เนี่ยมันเป็นพิณที่มีการออกแบบขึ้นมาเป็นพิเศษ ซึ่งเธอเป็นคนสร้างมันขึ้นมาโดยดัดแปลงมาจากเครื่องดนตรี rock and roll ที่สืบทอดกันมาของฟอนเทน โดยการดัดแปลงของเธอมันก็มีมากมายนะครับ อย่างเช่น เธอได้ติดขวานรูปพระจันทร์เสี้ยวที่ปลายของเครื่องดนตรีเพื่อใช้เป็นอาวุธเวลาฉุกเฉิน รวมถึงเธอได้ใส่พลังของ vision เข้าไปในเครื่องดนตรีทำให้มันสามารถพ่นประกายไฟแล้วก็ระเบิดออกมาเป็นพลุได้จริงๆ โดยทั้งหมดทั้งมวลนะครับ Xinyan บอกว่าการกระทำของเธอหรือว่าการดัดแปลงเครื่องดนตรีเหล่านี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกของความ rock and roll นั่นเองนะทุกคน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน vision ของ Xinyan ซินเยียนนั้นเนี่ยเธอเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่สามารถเข้ากันได้กับประวัติความเป็นมาอันยาวนานของ Liyue เลยแม้แต่น้อยนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งที่เธอได้รู้จักกับ rock and roll เธอจึงเหมือนกับพบบ้านที่แท้จริงหลังใหม่ของเธอนั่นเองนะครับแต่ที่ที่เธออยู่นั้นเนี่ยกลับไม่มี rock and roll เลยถ้าเกิดต้องการให้คนที่เนี่ยยอมรับในบทเพลงแนวนี้เนี่ยเธอก็จะต้องดึงดูดความสนใจให้ได้มากๆดังนั้นนะครับเธอจึงทุ่มเทให้กับโลกแห่งดนตรีและหาวิธีที่จะสามารถดึงดูดคนให้มาสนใจแนวเพลงนี้โดย Xinyan นะครับเธอจึงเริ่มจากการฝึกเล่นดนตรีไปไม่รู้กี่ชิ้นต่อกี่ชิ้นนะครับจนมือทั้งสองข้างของเธอเนี่ยด้านไปหมดแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เกิดผลอะไรขึ้นมาเลยครับเสียงดังโหวกเวกแบบนั้นน่ะใครมันจะไปฟังล่ะชาวเมืองได้กล่าวเอาไว้นะคำวิจารณ์ที่เสียดแทงหัวใจแบบนี้เนี่ยทำให้ Xinyan เนี่ยบางครั้งก็นึกอยากจะยอมแพ้อยู่บนภูเขาเทียนเหอนะครับและดูเหมือนว่าเมือง Liyue ในค่ำคืนน่ะแม้ว่าแสงไฟเนี่ยจะสาดส่องสว่างไปทั่วทุกตรอกซอกซอยแต่มันกลับไม่สามารถจุดไฟแห่งวิญญาณชาวร็อกของชาวเมืองให้สว่างขึ้นมาได้เลยแม้แต่น้อยเธอนั้นเคยคิดที่จะหนีไปไกลๆไปในที่ที่เข้าใจและชื่นชมใน rock and roll แต่ดูเหมือนว่านั่นน่ะมันคงเป็นการวิ่งหนีปัญหาเท่านั้นซึ่งมันดูเป็นการทรยศจิตใจของตัวเอง Xinyan จึงเปลี่ยนความคิดใหม่เธอต้องการอยู่ต่อสู้และต้องการเป็นไฟที่ส่องสว่างไปทั่ว Liyue เมื่อคิดได้ดังนั้นนะครับ Xinyan จึงลองนำเปลวไฟนั้นน่ะมาใช้ทำให้คนตื่นเต้นในงานแสดงของเธอและเมื่อมันได้ผลนะครับ Xinyan เธอจึงเพิ่มประกายไฟและแสงสีระเบิดเข้าไปในดนตรีของเธอทำให้การแสดงของเธอเนี่ยมันค่อนข้างดูน่าสนใจขึ้นอย่างมากอีกทั้งคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่สามารถควบคุมไฟได้ง่ายดายเช่นนั้นอย่างแน่นอนซึ่ง Xinyan ก็ไม่เว้นครับตอนฝึกซ้อมเนี่ยนิ้วของเธอโดนไฟไหม้จนบาดเจ็บและเครื่องดนตรีก็ระเบิดไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่เธอก็ยังคงฝึกซ้อมอยู่บนภูเขาเทียนเหิงอยู่ทุกวันนะครับหรือบางทีเทพเจ้าเองก็คงตั้งตารอดูดนตรีรูปแบบใหม่ที่ Xinyan นั้นเนี่ยจะขัดเกลาออกมานั่นเองนะครับซึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ Xinyan นี้นะครับกำลังฝึกฝนในการนำไฟมาใช้กับดนตรีนั่นเองนะครับที่เป็นเวลาที่เธอนั้นได้ vision ขึ้นมา หลังจากที่ Xinyan นั้นเนี่ยได้รับ vision เข้ามามันเป็นส่วนที่ทำให้เพลงของเธอนั้นเนี่ยสมบูรณ์แบบ หลังจากนั้นเธอจึงได้รีบวิ่งลงจากภูเขา และมาจัดคอนเสิร์ตของเธอขึ้นที่ Liyue พลุไฟและเสียงระเบิดได้ดังขึ้นเป็นจังหวะทำให้เส้นทางแห่งดนตรีของเธอนั้นเนี่ยเริ่มต้นขึ้นโอเคครับก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของนักดนตรีชาว rock and roll แห่ง Liyue Xinyan ของเรานั่นเองนะคือผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวละครที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำให้คลายเครียดนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าตัวละครทุกตัวในตัวเกม Genshin Impact เนี่ยมันล้วนมีเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวเองอยู่ทั้งนั้นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นดีลุกที่มีเรื่องราวที่ค่อนข้างจะ Impact กับเนื้อเรื่องเคย่าเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองนะหรือจะเป็นเวนติหรือจะเป็นจงลี่ทุกตัวละครเนี่ยครับมันค่อนข้างมี Impact กับเนื้อเรื่องอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่จะมีตัวละครบางตัวเนี่ยที่มากล่อมเกลาและมีเนื้อเรื่องที่ไม่ค่อยหนักหัวบ้างนะครับอย่าง Xinyan ก็เป็นหนึ่งในนั้นก็เลยไม่แปลกครับที่เรื่องราวของพวกเธอเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี Impact กับเนื้อเรื่องมากสักเท่าไหร่อีกทั้งหลังจากที่ผมได้ทำการศึกษาประวัติของ Xinyan นะครับก็ทำให้รู้สึกว่าเธอเนี่ยค่อนข้างเปรียบเสมือนกับเด็กรุ่นใหม่ของเราทุกวันนี้นั่นเองนะก็คือเธอเนี่ยถูกเลี้ยงดูมาอย่างตีกรอบนั่นเองนะครับก็คือตีกรอบให้ทำแบบนั้นทำแบบนี้คือเหมือนกับมาตีกรอบนะครับว่าตัวเราเนี่ยควรจะเป็นในทางทิศทางแบบไหนทั้งที่คนที่สอนเราหรือพ่อแม่เราเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ถามนะครับว่าเราเนี่ยชอบในสิ่งที่พวกเขาอยากให้เป็นหรือเปล่า มันก็ค่อนข้างมาตรงกับเขาเรียกว่าสังคมในยุคปัจจุบันของโลกใบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วนั่นเองนะ ผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยก็เริ่มมีความคิดที่เปิดกว้างมากขึ้น โดยเขาไม่ค่อยรู้สึกแล้วครับว่าลูกเนี่ยจะต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ ขอแค่ลูกที่เขาเลี้ยงออกมานั้นเนี่ยเป็นคนดีและมีความสุขใช้ชีวิตอย่างสง่างามในสังคมได้แค่นั้นเนี่ยมันก็โอเคแล้วนั่นเองนะครับ ผมจึงค่อนข้างรู้สึกว่าตัวละคร Xinyan เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับ เพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยกับผมได้ทางใต้คอมเมนต์ได้เลยนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้าหากผมขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดตรงส่วนไหนเนี่ยผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสามารถเสริมให้ผมได้เช่นเดิมนะครับในใต้คอมเมนต์เลยนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ